สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณกำลังอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้เพียงลำพังก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนกลับไปในอินเดีย ในยุคที่ยังไม่มีเส้นพรมแดนแน่นอน ไม่มีคำว่าประเทศ มีแต่คำว่าเมือง และภายในหนึ่งเมืองนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกเลี้ยงดูให้เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา แต่ฟ้ากลับกำหนดให้เธอเป็นนักรบ เธอคือรานีลักษมีไบ เรื่องราวของเธอเริ่มต้นในเมืองพาราณสี เมืองศักดิ์สิทธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1828 เธอเกิดในครอบครัวพราหมณ์ สายบูชาพระศิวะ พ่อของเธอชื่อ โมโรพันธัมเบ ผู้มีเชื้อสายมาราธา เป็นนักการคลังที่ซื่อสัตย์ แม่ของเธอชื่อ พัตติสิริใบ หญิงพรหมจรรย์ผู้เคร่งศาสนา มีวาจาสุภาพอ่อนโยน เธอได้รับชื่อว่ามณีการณิกา แต่คนในครอบครัวเรียกสั้นๆว่ามนู มณีการณิกาเป็นเด็กหญิงที่ไม่เหมือนใคร เธอชอบวิ่ง ขี่ม้า ปีนต้นไม้ แทนที่จะนั่งพับเพียบทำอาหารอย่างเด็กทั่วไป เธอหลงรักเสียงเหล็กกระทบโล่ และมักจะจ้องดาบของพ่อเธออย่างไม่ละสายตา เมื่ออายุได้4 ขวบ มารดาของเธอก็จากไป ด้วยความเศร้าโศกไม่สามารถดับเปลวไฟในตัวของเธอได้ เพราะเธอมีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความเศร้า มันคือความกล้าหาญและหัวใจของนักรบ บิดาของเธอพาเธอย้ายไปอยู่ที่เมืองพูนาและเข้ารับราชการภายใต้เปสวาบาจีราวที่สอง ซึ่งเป็นผู้นำคนสำคัญของจักรวรรดิมาราถา ที่นั่นมนูกลายเป็นเด็กหญิงคนเดียวในหมู่เด็กชายที่ฝึกดาบ เธอได้รับการฝึกฝนอย่างเท่าเทียม ขี่ม้า ยิงธนู เธอไม่มีตุ๊กตา แต่มีดาบและเกราะ ไม่มีครูพี่เลี้ยง แต่มีครูฝึกนักรบ ผู้คนเริ่มมองว่าเด็กหญิงคนนี้อาจไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าสาว แต่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำทัพ ในวัย 14 ปี ขณะที่เด็กหญิงส่วนใหญ่เตรียมเข้าพิธีแต่งงาน ชีวิตของมนูก็ก้าวเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ เมื่อมีราชวงศ์จากเมืองชานซี ส่งราชทูตมาเจรจาสู่ขอเธอเป็นชายา เจ้าชายแห่งเมืองนั้นมีพระนามว่าคังคาทาราว ผู้ครองนครเล็กๆ แต่มีอิทธิพลในแคว้นมาราถา ซึ่งเป็นราชาผู้มีศิลปะในหัวใจ แต่กลับไร้ทายาท เมื่อได้พบกับมนู พระองค์ประทับใจในความเฉลียวฉลาด และยิ่งทึ่งกับท่วงท่าการจับดาบของเธอ ผู้หญิงที่ไม่สั่นกลัว ไม่หวั่นไหว แม้ต้องเข้าเฝ้าอย่างเดียวดายในหมู่ขุนนาง พิธีอภิเษกสมรสเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และนับตั้งแต่นั้นเด็กหญิงมนูก็ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า รานีลักษมีใบ ซึ่งหมายถึงพระแม่ลักษมีผู้ทรงอำนาจ ในวันแรกที่เข้าเฝ้าราชบัลลังก์เธอไม่ได้แต่งกายด้วยผ้าสารีแบบเจ้าหญิงทั่วไป แต่สวมเกราะนักรบบางเบาไว้ภายใน วางเท้าอย่างมั่นคงบนพื้นหิน ราวกับเธอกำลังเดินเข้าสู่สนามรบมากกว่าพระราชวัง รานีลักษมีใบปรับตัวเข้าสู่บทบาทของราชินีอย่างรวดเร็ว เธอไม่เพียงเป็นมเหสีผู้สง่างาม แต่ยังเป็นที่ปรึกษาที่เฉียบแหลม คอยตรวจบัญชีหลวง เสนอนโยบายเพื่อประชาชน เธอเข้าไปเยี่ยมราษฎรโดยไม่ให้มีพิธีการ และมักพูดกับพ่อค้า แม่ค้า คนยากจน ราวกับเธอเป็นลูกหลานของพวกเขา แต่ความสุขในวังนั้นอยู่ได้ไม่นาน พระราชาและพระนางพยายามมีบุตรอยู่ด้วยกันหลายปี แต่เมื่อบุตรชายของพวกเขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังแบเบาะ หัวใจของพระองค์ก็แตกสลาย ในช่วงวาระสุดท้ายของพระองค์ พระราชาตัดสินใจรับเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อดาโมดาราวเป็นบุตรบุญธรรม เพื่อให้สืบทอดราชสมบัติ รานีลักษมีใบทรงดูแลเด็กชายคนนี้ด้วยความรัก เธอเรียกเขาว่าลูกของชานซี ไม่ใช่เพียงลูกของเรา เพราะเธอเชื่อว่าเมืองทั้งเมืองคือครอบครัวของเธอ และเด็กคนนี้คืออนาคตของเมืองทั้งหมด แต่แล้วความโหดร้ายก็บุกเข้ามาอย่างเงียบงัน ในปีคริสตศักราช 1853 หลังสิ้นพระชนม์ของพระราชา รัฐบาลอังกฤษประกาศไม่รับรองสิทธิการสืบราชสมบัติของดาโมดาราว โดยอ้างนโยบายที่ไม่ยอมให้การอุปการะเป็นเหตุให้สืบบัลลังก์ได้ และนั่นคือจุดแตกหักที่หัวใจของราณีแตกละเอียด แต่ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความโกรธที่เปี่ยมด้วยความยุติธรรม ในคืนหนึ่ง ขณะเธอจ้องมองออกไปยังระเบียงของพระราชวัง ใต้แสงดาวของเมืองชานซี เสียงของทหารอังกฤษดังเข้ามาใกล้ พระองค์ไม่ได้สวมสรี แต่กลับหยิบเกราะไว้ในมือ พระนางไม่ใช่ภรรยาผู้เศร้าโศกอีกต่อไป แต่คือนักรบหญิงที่พร้อมจะปกป้องบ้านเมืองของเธอ เธอกล่าวเพียงประโยคเดียวกับทหารในวังว่า ข้าจะไม่ยกชานซีให้ใคร เพราะชานซีไม่ใช่เพียงเมือง แต่คือเลือดในร่างของข้า คืนนั้นเงาของพระราชวังทอดยาวบนหินทราย ขณะที่ราชินีวัยเพียง 24 ปี ยืนนิ่งสงบหน้ากระจก และเปลี่ยนสายตาจากหญิงสาวเป็นนักรบ เธอไม่ใช่คนที่กำลังจะถอย แต่คือคนที่กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ตำนาน หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระสวามี คือมหาราชาคังคาทาราวแห่งชานซี ในปีคริสตศักราช 1853 ชีวิตของรานีลักษมีไบเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากราชินีผู้เปี่ยมด้วยเมตตาในพระราชวัง กลับต้องกลายเป็นผู้นำหญิงในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ชาติอินเดีย รานีลักษมีไบตั้งใจจะให้เด็กที่อุปการะชื่อดาโมดาราวขึ้นครองราชย์แต่รัฐบาลอังกฤษได้ปฏิเสธสิทธิการสืบราชสมบัติของเด็กบุญธรรม และถือว่าเมืองชานซีถูกยึดเข้ากับดินแดนภายใต้การปกครองของอังกฤษโดยชอบธรรม นี่คือแผนของลอร์ดดันฮูซี ผู้สำเร็จราชการอินเดียจากอังกฤษ ซึ่งพยายามขยายอาณานิคมอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยเหตุผลทางการเมืองว่าด้วยการขาดทายาทโดยตรง แม้จะขัดกับจารีตของชาวอินเดียอย่างรุนแรง เมื่อราณีได้รับจดหมายตอบปฏิเสธจากบริษัทอินเดียตะวันออก หัวใจของเธอแม้จะเจ็บปวด แต่ก็ไม่หวั่นไหว เธอขึ้นนั่งบนบัลลังก์ในนามผู้สำเร็จราชการแทนบุตรบุญธรรม และประกาศชัดเจนว่าเธอจะไม่ยกเมืองชานซีให้อังกฤษเด็ดขาด ในช่วงแรกของการเปลี่ยนผ่าน ราณีลักษมีไบพยายามรักษาความสงบเรียบร้อยของเมือง แม้รู้ว่ากำลังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไร้อำนาจตามกฎหมาย เธอจัดระเบียบการคลัง ดูแลเศรษฐกิจของประชาชน และยังเดินทางออกไปเยี่ยมชาวเมืองด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ เธอให้ความสำคัญกับความสงบและคุณภาพชีวิตของชาวบ้านมากกว่าอำนาจของตนเอง ในปีคริสตศักราช 1857 เกิดเหตุก่อกบฏขึ้นในเมืองเบรุต โดยทหารพื้นเมืองที่ปฏิเสธการใช้ตลับกระสุน ซึ่งเชื่อว่าผสมด้วยไขมันหมูและวัว อันเป็นสิ่งต้องห้ามในศาสนาอิสลามและศาสนาฮินดู การปะทะเล็กๆ กลายเป็นการลุกฮือที่ขยายวงกว้างทั่วอินเดียเหนือ เหล่ามหาราชา ขุนนาง และประชาชนหลายเมืองต่างตั้งคำถามว่าสิทธิอังกฤษมีในการปกครองดินแดนนี้ควรเป็นแบบนี้หรือ เสียงกระซิบของการปฏิวัติเริ่มเดินทางถึงเมืองชานซี ขุนนางบางคนเริ่มยื่นข้อเสนอให้พระนางเข้าร่วมการลุกฮือ บ้างก็เตือนให้ระวังตัวเพราะอังกฤษอาจถือโอกาสนี้ใช้สถานการณ์กำจัดเธอ แต่รานีลักษมีไบไม่ตอบใดๆ เธอแค่เงียบและเริ่มเก็บดาบกลับมาขัดเงาอีกครั้ง พระนางเริ่มจัดตั้งหน่วยรักษาความปลอดภัยในวังโดยลับๆ เรียกอดีตทหารที่ภักดีต่อพระราชากลับเข้ามาร่วม ฝึกฝนทหารหญิงให้สามารถใช้อาวุธเบื้องต้น จัดสรรงบประมาณพิเศษเพื่อเสริมเสบียงและอาวุธเบื้องต้น เช่นดาบ ธนู และหอก แต่ในเวลาเดียวกัน พระนางยังส่งสารไปยังอังกฤษเพื่อยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับการกบฏ และจะยังคงรักษาความสงบในเมืองต่อไป จนกว่าจะมีคำสั่งชัดเจนจากฝ่ายปกครอง นี่คือความฉลาดของเธอ ภายนอก เธอคือหญิงม่ายผู้แสนอ่อนโยน แต่ภายในเธอคือราชินีที่กำลังเตรียมเมืองทั้งเมืองให้พร้อมต่อการต่อสู้ ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนั้น ความจริงก็เปิดเผย เมืองใกล้เคียงอย่าง อรชา ซึ่งภักดีต่ออังกฤษ เริ่มระดมกองทัพและยกกำลังเข้ามาประชิดเมืองชานซี พวกเขากล่าวหาว่าพระนางให้ที่หลบภัยแก่พวกกบฏ และเตรียมตัวต่อต้านจักรวรรดิอย่างชัดเจน รานีลักษมีไบไม่มีทางเลือก เธอขึ้นหลังม้าทันที สวมชุดเกราะนักรบเต็มยศ พร้อมกล่าวถ้อยคำที่กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา ฉันจะไม่ยอมมอบเมืองชานซีให้ใคร เพราะเมืองนี้คือเลือดในกายฉัน ฉันจะต่อสู้เพื่อเกียรติเพื่อลูกของฉัน และเพื่อประชาชนทุกคน เสียงเชียร์ดังสนั่นทั่วลานวัง ทหารหญิงที่เคยหวาดกลัวกลายเป็นกองกำลังอาสา ประชาชนต่างรวมตัวกันเพื่อเตรียมสู้กับข้าศึก ทุกชีวิตคือกำแพงของเมือง ศึกแรกเริ่มต้นขึ้นก่อนกำลังของอรชาและดัตเตียพยายามบุกเข้ามาทางประตูตะวันตกของเมือง กองกำลังเล็กๆของรานีลักษมีไบใช้ความรู้ภูมิประเทศในการตั้งแนวป้องกันที่ได้เปรียบ และสร้างกับดักด้วยการหลอกล่อศัตรูให้เข้ามาในที่แคบ การรบยืดเยื้อไปถึง2 สัปดาห์เต็ม รานีลักษมีไบมิได้สั่งการจากหอคอย แต่นำทัพด้วยตนเองบนหลังม้า เธอใช้ดาบฟันศัตรูท่ามกลางกลุ่มทหารหญิงที่คอยอารักขา ในที่สุดกองทัพของอรชาก็ล่าถอยไป รานีลักษมีไบกลายเป็นข่าวไปทั่วอินเดีย หญิงม่ายผู้เดียวสามารถปกป้องเมืองจากกองทัพชายได้ แต่ชัยชนะเพียงชั่วคราวไม่สามารถหยุดความมุ่งมั่นของจักรวรรดิอังกฤษได้ ข่าวกรองระบุว่ากองกำลังใหญ่จากอังกฤษที่นำโดยเซอร์ฮิวโรสที่กำลังจะยกพลมาถึงภายใน2 เดือน และคราวนี้พวกเขามีอาวุธปืนและแผนที่ของเมืองอย่างละเอียด พระนางจึงเรียกประชุมลับอีกครั้งและกล่าวว่าหากเราต้องตายเราจะตายอย่างมีเกียรติ หากเราต้องอยู่เราจะอยู่เพื่อปลุกคนรุ่นหลังให้กล้าหาญกว่าที่เราเคยเป็น เธอสั่งให้เตรียมเส้นทางลับออกจากเมืองไว้3 เส้น แบ่งกำลังหลักเป็นกองทัพย่อยๆ เพื่อให้สามารถเคลื่อนพลได้รวดเร็ว แม้รู้ว่าภัยจะมาถึง แต่เธอเลือกจะถอยอย่างมีแผนมากกว่าจะตายอยู่ในวัง ในคืนเดือนหงายที่ชาวเมืองหลับไหล รานีลักษมีใบในชุดเกราะสีดำ สวมผ้าคลุมปิดใบหน้า ขี่ม้าออกจากเมือง ผ่านประตูเล็กทางทิศใต้ ไม่มีพิธีอำลา ไม่มีเสียงร่ำไห้ มีเพียงเสียงลมหายใจของหญิงสาวที่รู้ว่ากำลังจากบ้านเกิด หลังจากการพ่ายแพ้ในการปกป้องเมืองชานซี รานีลักษมีใบได้หลบหนีออกจากเมืองในยามค่ำคืน พร้อมดาโมดาราว บุตรบุญธรรม และทหารผู้ภักดีไม่กี่นาย ไม่มีราชรถ ไม่มีขบวน มีเพียงเงาสะท้อนของหญิงนักรบ ผู้ที่กำลังตามหาสิ่งที่เรียกว่าพันธมิตร การเดินทางของพระนางในครั้งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการมองหาชัยชนะ แต่เริ่มต้นจากความรู้สึกเจ็บปวด จักรวรรดิอังกฤษปฏิเสธสายเลือดของพระองค์ พระนางเดินทางลัดเลาะไปตามเมืองต่างๆ บางครั้งต้องหลบอยู่ในกระท่อมเก่า บางคืนก็หลับกลางดิน ทหารที่ติดตามก็ทยอยล้มป่วย แต่ราณีไม่ยอมพัก เธอยังขี่ม้าไปข้างหน้า ระหว่างทางพระนางได้พบกับทันตยาโทเป ผู้นำกบฏคนสำคัญอีกคนหนึ่ง ผู้ซึ่งถูกตามล่าจากอังกฤษ เช่นเดียวกัน ทันตยาเป็นเสนาบดีเก่าในราชสำนักเปสวา และเคยร่วมมือกับกลุ่มปฏิวัติในเมืองการปุระ การพบกันของทั้งสองคนไม่ใช่พิธี แต่เป็นการพบกันของความเจ็บปวด และจากนั้นทั้งสองคนก็กลายเป็นพันธมิตรกัน รานีลักษมีใบและทันตยาโทเป เริ่มเดินทางไปยังเมืองกาลปี เมืองที่มีฐานทัพเก่าและชาวเมืองจำนวนมากที่พร้อมจะสู้ พวกเขาตั้งกองบัญชาการชั่วคราว เริ่มฝึกทหารใหม่ และรวบรวมผู้อพยพจากเมืองที่ล่มสลายให้กลับมามีศรัทธาอีกครั้ง ระหว่างที่อยู่ในการปี พระนางเริ่มเขียนสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เพื่อให้ดาโมดาราวได้อ่านเมื่อเขาโต เธอไม่ได้เขียนเรื่องรบ แต่เขียนเรื่องความรัก ความฝัน และคำขอโทษที่แม่คนหนึ่งไม่สามารถให้ลูกมีชีวิตได้อย่างสงบ ขณะที่รานีลักษมีใบตั้งมั่นอยู่ที่เมืองการปี อังกฤษไม่อยู่นิ่ง กองทัพของเซอร์ฮิวโรสได้รุกคืบลงมาทางใต้ พร้อมกับข่าวลือว่ารานีลักษมีใบยังมีชีวิตอยู่ และเธอกำลังสร้างเมืองกบฏขึ้นมาใหม่ พระนางรู้ว่าการประทะใหญ่กำลังจะมาถึง เธอจึงเร่งเตรียมเมืองให้พร้อม แม้ไม่มีป้อมปราการสูง แต่พระนางมีใจของผู้คนที่กลายเป็นกำแพงที่แข็งแรงยิ่งกว่าอิฐหิน การรบระหว่างกองทัพอังกฤษกับกองทัพพันธมิตรของรานีลักษมีใบเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1858 แม้จะสู้เต็มที่ แต่ด้วยอาวุธที่ด้อยกว่ากองทัพพันธมิตรต้องล่าถอย และในที่สุดเมืองการปีก็ต้องพังทลาย หลังการล่มสลายของการปี พระนางและกลุ่มทหารเล็กๆหนีออกไปยังเมืองที่ชื่อว่ากวาลีเออร์ ที่นั่นพระนางได้ต่อรองกับกษัตริย์ เพื่อขอใช้เมืองเป็นฐานสู้ต่อ แต่กษัตริย์ลังเลเพราะกลัวจะถูกอังกฤษลงโทษ รานีลักษมีใบไม่โกรธ เพียงแต่กล่าวว่าข้าจะไม่ขอให้ใครช่วย แต่ข้าจะสู้แม้ไม่มีใครยืนอยู่ข้างข้าเลย กลางแผ่นดินอินเดียท่ามกลางฤดูฝนที่เริ่มตกโปรยปราย ดินสีแดงเข้มเปรอะเปื้อนผ้าคลุมของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้เคยเป็นราณีของเมืองหนึ่ง บัดนี้กลายเป็นนักรบพเนจรไร้แผ่นดิน แต่ดวงตาของเธอยังแน่วแน่ดุจเดิม รานีลักษมีใบ หญิงม่ายที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิต ผู้เดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง รวบรวมเศษซากของกองทัพที่แตกกระจายเพื่อฟื้นคืนศักดิ์ศรี หลังการพ่ายแพ้ที่เมืองการปี พระนางและกลุ่มทหารที่จงรักภักดีมาที่กวาดิเออร์ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ในสมัยนั้น เมืองนี้ถูกปกครองโดยเจ้าชายแห่งราชวงศ์สกินเดีย ซึ่งในทางพฤตินัยคือพันธมิตรของอังกฤษ การมาของพระนางไม่ได้รับการต้อนรับ เจ้าชายกวาลิเออร์ลังเล เพราะไม่อยากเปิดศึกกับอังกฤษ แต่ก็ไม่กล้าขับไล่พระนางออกไป เพราะเกรงเสียงต่อต้านจากประชาชน ผู้ศรัทธาในตัวเธอ รานีลักษมีใบไม่เสียเวลาเจรจา เธอไม่ร้องขอแต่เลือกลงมือทำ เธอส่งสารไปยังประชาชนและทหารบางกลุ่มในเมือง ประกาศว่าข้าไม่ได้มาเพื่อแย่งเมือง แต่หากเมืองนี้ไม่มีใครยืนหยัดเพื่อความเป็นไทย ข้าจะยืนแทนพวกเขาเอง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงตะโกน ทหารพื้นเมืองที่อัดอั้นใจต่ออำนาจของอังกฤษ เริ่มลุกขึ้นมาจับอาวุธ ผู้คนในตลาดเริ่มแขวนธงสามแถบที่หมายถึงอิสรภาพในจินตนาการของชาวอินเดีย ไม่ถึง1สัปดาห์ เมืองกวาลิเออร์ทั้งเมืองอยู่ภายใต้การควบคุมของรานีลักษมีใบ โดยไม่มีเลือดตกยางออก ทันตยาโทเป ผู้เป็นพันธมิตรของพระนางกลับมาร่วมสู้ด้วยอีกครั้งที่กวาลิเออร์ ทั้งสองร่วมกันวางแผนรับมือกองทัพอังกฤษที่คาดว่าจะยกพลมาล้อมเมืองภายในไม่กี่วัน แม้เมืองจะยังไม่มีป้อมขนาดใหญ่ แต่ด้วยภูมิประเทศที่ตั้งอยู่บนเนินเขา กวาลิเออร์จึงเปรียบเสมือนเกราะธรรมชาติ และด้วยการนำของรานี เมืองนี้จึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อังกฤษไม่สามารถมองข้าม พระนางจัดการให้จัดวางปืนใหญ่ตามแนวหิน ฝึกซ้อมการขนส่งกระสุนในเวลาเร่งด่วน สร้างบังเกอร์เล็กๆ ด้วยไม้ไผ่และโคลน เพื่อป้องกันระเบิด เสียงปืนคำรามครั้งแรกในเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช 1858 กองทัพของเซอร์ฮิวโรสมาถึงชายขอบเมืองกวาลิเออร์พร้อมอาวุธเต็มกำลัง การปะทะเริ่มอย่างรุนแรง แนวป้องกันชั้นนอกถูกเจาะ ทหารหญิงของรานีลักษมีไบสู้จนตัวตาย บางคนไม่มีดาบ บางคนไม่มีเกราะ มีเพียงคำว่าศรัทธา แม้ศัตรูจะมาก10 เท่า แต่รานีลักษมีไบไม่ยอมถอย เธอขี่ม้ารอบแนวรบ เปลี่ยนที่พักเป็นกระท่อมหน้าเมือง ใช้เวลาแทบทั้งวันกับการหนุนขวัญทหาร ทุกครั้งที่มีคนบาดเจ็บ พระนางจะเดินเข้าไปดูแล การสู้รบยืดเยื้อหลายวัน ในวันที่ 16 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1858 แนวเมืองด้านตะวันตกแตก อังกฤษเริ่มรุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แสงแรกของเช้าวันที่ 17 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1858 ทาบแสงสีทองลงบนกำแพงหินของเมืองกวาลิเออร์ เมืองที่กลายเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความหวังครั้งสุดท้ายของผู้ลุกฮือ เมืองที่ธงของอินเดียไร้อานัตยังโบกไหวอยู่ใต้ท้องฟ้า ข้างล่างเนินเขามีกองทัพอังกฤษจำนวนมหาศาลที่ตั้งค่ายแน่นหนา เตรียมบุกในช่วงรุ่งอรุณภายใต้การนำของเซอร์ฮิวโรสผู้ตั้งปณิธานว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้กวาลิเออร์ต้องกลับมาอยู่ในมือของอังกฤษ ในอีกฝั่งหนึ่งของเมือง รานีลักษมีไบในชุดเกราะสีเข้มสะพายดาบประจำกาย ยืนสงบนิ่งอยู่บนกำแพงสูง จ้องมองไฟที่ลุกในค่ายศัตรู เธอไม่พูดไม่แสดงสีหน้า เพราะรู้ดีว่าวันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเธอ ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเต็มดวง เสียงปืนใหญ่จากฝั่งอังกฤษก็ดังขึ้น กระสุนลูกแรกพุ่งชนเข้ากำแพงด้านทิศตะวันออกทำให้หินเก่าหลุดกระเด็นออกไป จากนั้นนับครั้งไม่ถ้วน เมืองกวาลิเออร์เริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่รู้ว่าเวลาของความกล้ามาถึงแล้ว ถึงเวลาเที่ยงกองทัพอังกฤษเริ่มรุกเข้ามาในเขตชั้นใน ประชาชนบางส่วนที่ยังอยู่เริ่มหลบเข้าใต้ดิน พระนางยังไม่ถอนกำลัง แต่ประกาศว่าให้เปิดประตูเมืองทิ้งไว้ เพื่อหลอกศัตรูให้เข้ามา จากนั้นจึงซุ่มโจมตีจากสองด้าน แม้จะได้ผลในช่วงแรก แต่ศัตรูที่จำนวนมากกว่าก็เริ่มแทรกเข้ามาในพื้นที่ทีละน้อย เมื่อถึงเวลาบ่ายโมง พระนางตัดสินใจนำทัพด้วยตนเอง เธอสวมชุดเกราะ ปักธงที่เอว ขึ้นม้า ถือดาบในมือ และวางพระโอรสบุญธรรม ดาโมดาราว ไว้ด้านหลังผ้าคลุม ขี่ไปกับเธอ ภาพของแม่กับลูกชายบนหลังม้าท่ามกลางไฟสงคราม กลายเป็นภาพที่คนทั้งเมืองไม่มีวันลืม การสู้รบดำเนินไปจนถึงยามเย็น เมื่อพระอาทิตย์เริ่มต่ำลง แนวรบก็เริ่มถดถอย ป้อมบางแห่งถูกเผา เสบียงหมด พระนางเรียกทันตยาโทเป ผู้เป็นพันธมิตรเก่าแก่ให้เข้ามาเฝ้าในตรอกเล็ก และกล่าวว่าวันนี้เราอาจเสียเมือง แต่เรายังไม่เสียหัวใจ เจ้าต้องอยู่เพื่อสานต่อสิ่งที่เราทำ ทันตยารับคำ พระนางสั่งให้เขาพาเด็กชายดาโมดาราวหนีออกไปทางช่องเขาด้านตะวันตก พร้อมเหล่าทหารหญิงที่บาดเจ็บไม่สามารถสู้ต่อไปได้ พระนางบอกเพียงว่าข้าจะตามไปทีหลัง แต่ความจริงคือพระนางรู้แล้วว่าตนเองจะไม่ไปไหนอีก เธอกลับขึ้นหลังม้า ขี่ฝ่าเปลวไฟตรงเข้าสู่แนวรบสุดท้ายที่กองทัพอังกฤษกำลังรุกเข้ามา เธอไม่ได้ฟังเสียงระเบิด ไม่มองซ้ายมองขวา เธอมองเพียงเป้าหมายเดียวคือ ข้าจะไม่ให้พวกเขาลบชื่อข้าออกจากเมืองนี้ ในเวลาใกล้ค่ำมีเสียงร้องขึ้นว่า ราณีถูกยิง แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะม้ายังวิ่ง ดาบยังฟัน จนกระทั่งเธอล้มลงจากหลังม้า เลือดไหลจากปาก ราณีจับธงไว้แน่น แล้วพูดกับทหารคนหนึ่งด้วยเสียงแผ่วเบาว่า อย่าให้ธงนี้ตกพื้น พระนางสิ้นใจที่นั่น ท่ามกลางไฟสงคราม ไม่มีดนตรี ไม่มีเสียงสวดมนต์ มีแต่สายลมของอิสรภาพที่ยังโบกไหว ทหารผู้ภักดีนำร่างของพระนางไปเผาอย่างลับๆ ใต้ต้นไม้ริมทุ่ง เพื่อไม่ให้ศัตรูเหยียบศพของเธอ และในรุ่งเช้า เมืองกวาดิเออร์ก็ตกเป็นของอังกฤษ หลังจากการจากไปของราณี ทันตยาโทเป ได้พาดาโมดาราวหลบหนีออกจากเมือง ใช้เส้นทางในป่าลึก ในที่สุดอังกฤษสามารถควบคุมอินเดียได้อย่างเต็มรูปแบบ การกบฏในปีคริสตศักราช 1857 ถูกเรียกในภายหลังว่าการจราจล ถูกลดทอนความหมายทางประวัติศาสตร์ แม้จักรวรรดิอังกฤษจะพยายามลบชื่อเธอออกจากประวัติศาสตร์ แต่รานีลักษมีไบกลับกลายเป็นภาพจำที่ฝังแน่นในจิตวิญญาณของคนอินเดีย หลายสิบปีผ่านไปเมื่อกระบวนการเรียกร้องเอกราชเริ่มขึ้น ชื่อของพระนางถูกยกขึ้นมาอีกครั้ง เนตาจี สุบาสจันทราโบส ตั้งกองทัพหญิงว่าราณีแห่งชานซี และให้คำปฏิญาณว่าทุกชีวิตในกองทัพจะเดินตามรอยของพระนาง อนุสาวรีย์ของเธอถูกสร้างขึ้นทั่วอินเดีย หนังสือเรียนกล่าวถึงเธอ บทกวีมากมายรำลึกถึงเธอ แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือแรงบันดาลใจที่เธอทิ้งไว้ ผู้หญิงมากมายที่ไม่เคยกล้าเงยหน้า ได้เงยหน้าเพราะเธอ เด็กชายที่เติบโตท่ามกลางความกลัว ได้กล้าหาญเพราะรู้ว่าครั้งหนึ่งมีแม่คนหนึ่งที่สู้จนลมหายใจสุดท้าย ดาโมดาราว ลูกบุญธรรมของราณีเติบโตขึ้นในเงาของแม่ เขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ ไม่มีราชวัง เขาใช้ชีวิตธรรมดา เดินขายของเล็กๆ ตามเมืองเล็กๆ จนกระทั่งจากโลกนี้ไปอย่างเงียบงัน บนแผ่นดินอินเดียที่เคยเรืองรองด้วยวัฒนธรรม เสียงสวดมนต์ของพราหมณ์ประสานกับเสียงอาซานของมุสลิม ทุ่งข้าวสาลีโบกไหวรับลมจากแม่น้ำคงคา แต่ในศตวรรษที่ 19 ความเงียบงันของผืนดินนั้น เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความอัดอั้น และในปีคริสตศักราช 1857 เพลิงสงครามก็ปะทุจากประกายไฟเล็กๆ ของความไม่ยุติธรรม ก่อให้เกิดเป็นกบฏอินเดียในปีคริสตศักราช 1857 เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ เรื่องราวที่เคยถูกซ่อนจะค่อยๆโผล่พ้นแผ่นดิน ดังดาบที่ถูกฝังไว้ในทราย ถึงแม้สนิมจะกัดกร่อนโลหะ แต่ความแหลมคมของมันไม่มีวันสูญหาย ในประวัติศาสตร์ของอินเดีย ชื่อของรานีลักษมีไบคือดาบเล่มนั้น หญิงสาวคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวพราหมณ์ธรรมดา เคยเป็นเพียงเด็กหญิงที่ขี่ม้าเล่นในตรอกเล็กๆ ไม่ใช่เจ้าหญิงจากราชวงศ์ ไม่มีเลือดสีน้ำเงิน ไม่มีอาวุธดีๆ แต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ ในวันที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูดคำว่าอินเดียด้วยเสียงที่ดัง ในวัยเพียง 29 ปี เธอจากโลกนี้ไป ไม่ทันเห็นเอกราช ไม่ทันเห็นลูกชายเติบโต แต่เธอทันเวลาที่จะปลุกผู้คนให้ตื่น ทันเวลาที่จะทำให้คำว่าผู้หญิง ไม่ใช่เพียงแค่ภาพของผู้สวมผ้าคลุม แต่เป็นคนที่กางแขนรับแผ่นดินทั้งแผ่นไว้ในอ้อมอก หลังการเสียชีวิตของเธอจักรวรรดิอังกฤษพยายามลบเธอจากหน้าประวัติศาสตร์ ไม่มีคำสั่งให้จารึกชื่อของเธอในบัญชีกบฏ ไม่มีอนุสรณ์ใดที่ถูกสร้างโดยฝ่ายปกครอง ไม่มีพิธีรำลึก และไม่มีวันแห่งความทรงจำ ในเวลาต่อมาเมื่อขบวนการเอกราชของอินเดียเริ่มเข้มข้น ชื่อของรานีลักษมีไบถูกนำกลับมาอีกครั้ง เธอกลายเป็นใบหน้าบนโปสเตอร์ เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิง กลายเป็นบทกวี และกลายเป็นเงาที่คอยยืนข้างนักสู้รุ่นใหม่ วันนี้อนุสาวรีย์ของเธอตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลายแห่ง มีถนนหลายสายใช้ชื่อของเธอ โรงเรียนหลายพันแห่งตั้งชื่อตามเธอ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่หิน ไม่ใช่รูปปั้น แต่คือสิ่งที่คนยังพูดถึงเธอ และนี่คือเรื่องราวผ่านหน้าประวัติศาสตร์ของรานีลักษมีไบ คืนนี้เวลาของออกแบบความสุขในช่วงของ Good Night Story คงจะทำให้คุณได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อคนทั้งแผ่นดิน เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ ติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไป คืนนี้ผมพร้อมกับรานีลักษมีไบต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามฟัง Good Night ครับ